Ô mẹ, chào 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 ผู้หญิงคนนี้เหรอที่คนร้องเพลงค่ะน่ารักขนาดนี้ร้องเพลงพรอบคองไปเรื่ยทำไมอ่ะสต่ใจเยอมากด้วยเลยีอไรด้วยด้วยลดตัวนะไม่เคยเจอใครร้องเพล ียงใส่ผิสุดยัคะแนนเสียงเ,งยงเหมือนน้ำซอกรอเลือแสนอยากให้พวกแทนเป็นเคยเพ่เขอสนองรอผู้รับมองอยากรัก คนรอรจังเลยสุดยอดจรงิ God, ขงขนาดมือถือลมยังหลับ มันต้องมาช็อตมันใช่ไงเนี่ยหน้าตาดีครับหน้าตาพ้อเกผมเป็นใครกันเนี่ยทองกเปี่ยวพวคุณนี้ยัไง ขอโทษนะที่เหงอคนกิงเพื่อว่าคนสองคนเนี่ยมีเสียงเพลงยเ็นาเสียงเพลงาออแต่จูว่าใครเป็นคนร้องเน่ทีแรกคิดว่าพนงาเวิดท่อไฟจะมากินของจิไม่ใช่คุณ้องเพลงเองไปอดอยาวมาจากไหนเนี่ยเว่าแต่คุณชื่อว่าอะไรันล่ะครับนี่เองน่ว่าจันทร์พรจันทร์พร ที่เองเลยนะเชื่อว่าชิจชัย